นี่ก็เป็นอาการฟันเกของน้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการตัดกันนะครับ ที่เราจะมีนะก็คือดินสอนะครับ แล้วก็เครื่องตัดฟันของน้องนะครับ ผมจะใช้ดินสอในการสอดเข้าไปแล้วตัดฟันนะครับ ป้องกันไม่ให้น้องโดนอันตรายจากที่ตัดฟันของน้องนะครับ เราต้องค่อยๆทำนะครับ จังหวะนี้ต้องระวังด้วย กลัวน้องงับที่ตัดฟันครับ เรียบร้อย ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ 2 ซี่หน้า นี่ก็เป็นฟันชิ้นแรกนะครับ มีความยาวประมาณเกือบ1เซนนะครับ มันจะมี2ซี่นะครับ นี่อีกซี่หนึ่ง เกือบเซนเหมือนกันนะครับ มีความยาวมากเลย แล้วยังมีอีกส่วนนึงนะครับ เราตัดด้านล่างเสร็จแล้วเราต้องไปตัดข้างบนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆตัดข้างบนนะครับ ข้างบนก็เกเยอะเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ อันนี้ผมกำลังจะตัดฟันบนนะครับ หลังจากที่เราตัดฟันเสร็จแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนจากให้อาหารเม็ดมาให้หญ้าแทนนะครับ หญ้าจะช่วยขัดฟันของน้องนะครับ ทำให้ฟันของน้องกลับมาเข้ารูปดังเดิมนะครับ ข้างบนจะตัดยากนิดนึงครับ เพราะว่ามันเกเข้าไปข้างในเนาะ ไม่เหมือนฟันด้านนอก ด้านล่างนะครับ นี่ผมต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าดินสอเราใหญ่กว่าความโค้งของฟันที่โค้งเข้าไปในปากของน้องนะครับ อันตรายมากครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ จังหวะนี้ เอาที่ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ แต่เราเพียงแค่การแต่งฟันของน้องให้เข้ารูปนะครับ แล้วก็เราก็จะอัดหญ้าให้น้องกินเลย เดี๋ยวฟันก็จะกลับมาเหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย 2 ซี่ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อย และนี่ก็เป็นฟันซี่บนนะครับ คู่ซี่บนของน้องครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฟันสวยเชียวนะครับ เห็นไหม ทีนี้ก็อัดหญ้าให้น้องได้เลย ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม Subscribe นะครับ แสดงความคิดเห็น กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ